วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเก้าอี้บันไดตัวเก่าๆตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ใช้งานมา เกือบๆจะสองปีแล้วนะครับ สภาพก็ ไม่ค่อยสวยแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาทำการเคลือบด้วยแลกเกอร์นะครับ แลกเกอร์ที่ผมใช้ก็จะเป็นชนิดเงา โดยผมจะใช้ร่วมกับทินเนอร์อาการิ ฉลากแดงนะครับ เป็นทินเนอร์ สาม เอ สำหรับงานไม้และงานเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะ ก่อนอื่นแล้วก็มาผสมทินเนอร์กับแลกเกอร์ก่อนนะครับ อัตราส่วนผสมก็ตามข้างกล่องแลกเกอร์เลยนะครับ อัตราส่วนตามนั้นเลย ผสมให้เข้ากัน เมื่อได้แล้วก็ผมจะนำไปทาเลยนะครับ ซึ่งอากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะครึ้มแล้วก็ไม่ค่อยมีแดด ก็ทาให้ทั่วเลยนะครับ รอบแรก เมื่อแห้งแล้วก็จะขัดนะครับ สำหรับการทารอบแรก ขัดให้ผิวเรียบนะครับ แล้วก็ เคลือบด้วยแลกเกอร์รอบสองอีกทีหนึ่ง ทารอบสองเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าตอนแห้งจะเป็นยังไงกันบ้าง ก็แห้งดีแล้วนะครับ เราก็มาดูกัน ผลงานออกมาก็ค่อนข้างเงางามดีนะครับ ไม่มีรอยฝ้าอะไรเกิดขึ้นนะครับ ปกติดีนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับสำหรับ การใช้งานของทินเนอร์อาการีตัวนี้ ในสภาพที่ไม่ค่อยมีแดดนะครับ